ก็ขอกราบเกเรียนสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งด้วยนะครับผมฮะอยู่กับผมนายเกรียนเกนเคยเองเช่นเคยครับเกียนเกิมวะ <laughs> พูดไม่ชัดเออเกียนเกมนะเกียนเกมก็นะครับตอนนี้อยู่ใน Attack on Titan Wings of Freedom นะครับ part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้น่าจะ part ที่สี่หรือเปล่าเออจาก part ที่แล้วนะครับที่เอเรนได้แปลงร่างนะครับแล้วก็เออ เป็นบ้านะครับบอกกระแตตุ๋ยไปเพราะว่าชกหน้าตัวเองนะครับแล้วก็กลับมาเล่นกันต่อเลยนะครับใน part นี้ โอเคเดี๋ยวเราไปคุยกับผองเพื่อนเราก่อนดิอ่ะผองเพื่อนเรามีความคิดเห็นว่าอย่างไร อุ้ยอะไรวะเนี่ยเขาจู่โจมเรากันเหรอฉันว่าแล้วเชียวไอ้เจ้านี่มันก็เหมือนกับไททันตัวอื่นนั่นแหละ ไม่มันยังโอเคอยู่เอเรนจะบล็อกกำแพงนั้นได้แน่ๆไอ้ประตูที่พังเป็นรูนะฮะ อีไอ้นั่นน่ะเหรอมันไม่มีเจตนารมณ์ที่จะป้องกันอะไรทั้งนั้นนั่นแหละ อะไรนะพันธมิตรกับมนุษย์งั้นเหรอมันจะเราอะได้แต่ศัตรูเพิ่มมาเท่านั้นแหละไอ้นี่เป็นบ้าไปแล้วครับ <laughs> ไอ้นี่เป็นบ้าไปแล้ว อ่าริโก้ริโก้ว่าไง อีไอ้เวรเอเรนเอ้ยฉันโง่เองที่ไปคาดหวังอะไรจากคนอย่างนายเนี่ย ได้โปรดรอก่อนค่ะอาจจะนานนานสักหน่อยนึงสุคือจะให้รอก่อนหรือว่านานหน่อยนึง <laughs> มาเราจะสูญเสียชีวิตทหารในปฏิบัติการนี้เยอะเกินไปแล้วเราไม่อาจให้ชีวิตคนทหารน่ะล้มตายไปอย่างไร้ค่าอีกแล้วนะ อืมก็จริงครับโอเคอ๋อแล้วก็ผมเพิ่มเติมนิดนึงครับเมื่อเมื่อกี้อ่าไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อ part ที่แล้วนะครับผมได้ทำการอัปเกรดใบดาบไปแล้วนะครับก็คือตอนนี้ดาบเป็นขั้นสามนะครับ damage หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับแล้วก็ความทนทานเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบผมว่าน่าจะพอพอไหวแล้วนะเอออย่างน้อย damage จะได้แรงขึ้นบ้างเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันเล่นไม่ออกอ่ะฟันไม่เข้าแล้วก็อันนี้ครับผมแค่ถังแก๊สผมปรับเป็นขั้นสองได้แล้วนะครับหลังจากที่ของหายากมาก ก็ความจุแก๊สหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับแล้วก็แรงขับดันแก๊สเนี่ยเก้าสิบหกก็ยังถือว่าต่ำหน่อยนึงแต่ว่าถือว่าดีขึ้นแล้วก็สุดท้ายนะครับผมอัพไปขั้นสองเหมือนกันนะครับผมก็คืออ่าตัวเกียร์รุ่นแรกนะครับผมขั้นสอง ก็เป็นความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็ความทนทานของไอ้ตะขอเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนกันนะครับเอออัพแรงขึ้นแต่ว่าอันอื่นที่ผมยังไม่ได้อัพนะครับเพราะว่าพอแล้วนะครับแล้วก็วัตถุดิบผมว่า part นี้ผมตั้งใจจะฟาร์มวัตถุดิบจากไททันได้เยอะๆนะครับแม้ว่าภารกิจมันจะยากกว่าไหนก็เถอะโอเคเดี๋ยว เราไปคุยกับหัวหน้าเราก่อนเลยแล้วกัน มาค่ะหัวหน้าฉันพร้อมแล้ว ดูเหมือนปฏิบัติการนี้จะล้มซะแล้วล่ะไม่ใช่ล้มดิล่มเออ เอ่อด้วยเอเรนในสภาพแบบนั้นน่ะเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องถอยแล้วนะ เอเรนจะอ่าปิดผ่านมันไปได้แน่นอนค่ะ อ่าให้ดำเนินการต่อไปเถอะค่ะ แต่ว่าไททันตัวอื่นๆน่ะกำลังจะเข้ามาอีกเรื่อยๆเลยนะ จะให้เราทำตามแผนต่อโดยคำของเธอเนี่ยนะ เอาแล้วครับก็คือในฐานะของหัวหน้าประชาการอย่างเอียนเนี่ยเขาต้องตัดสินใจนะครับว่าเขาเนี่ยจะเดินหน้าต่อหรือว่ายังไงนะครับแต่ว่าด้วยความเป็นเรานะครับเราก็บอกไปเลยว่าลุย โอเคจับตามองเยเกอร์ไว้ก่อนแล้วกัน
作戦失敗だ。
ภารกิจล้มเหลวแล้ว
分かってたよ。
ฉันรู้อยู่แล้วแหละ
秘密兵器なんか存在しない。
บอกแล้วว่ามันไม่มีอาวุธลับอะไรหรอก อืมควันสีแดงนะครับเป็นสัญญาณ
失敗したのか。
เราล้มเหลวเหรอ
どうして。
ได้ไงอ่ะ เฮ้ยอามิน อามินบอกว่าไม่ได้ครับผมเพื่อนรักแต่ว่าตอนนี้ก่อนจะเป็นเพื่อนรักเราต้องคุ้มกันเอเรนครับเออ
エレン、どうして私がわからない。
เอเรนทำไมเธอถึงไม่เข้าใจฉันล่ะเดี๋ยวเพิ่งไปหาเหตุผลครับเราป้องกันเขาก่อน เออฟันครับฟันฟันขาล่วงเรียบร้อยครับ ล้มแล้วครับหนึ่ง โอ้โห ดาบอัปมาทีร้อยสี่ร้อยพันสี่ damage หนักมากครับ damage หนักมากต้องเอาให้มันแล้วครับจังหวะนี้เฮ้ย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 อย่าอย่ากินเพื่อนเราเออ รอดใช่ไหม นายรอดใช่ไหมเพื่อน นายรอดใช่ไหมบอกฉันที โอ้ไม่นะช่วยไม่ทันโถเอ้ย ไม่เป็นไรครับเราเอาของจากนายต่อเอง
こいつのために今回数百人は死んでる。
ลุยกันต่อทุกคน ผู้คนเป็นพันเป็นร้อยกำลังล้มตายนะ
まだ続けるなんて正気なの。
นายต้องการให้เราลุยต่อเนี่ยนะนายบ้าหรือเปล่า ได้ยินแล้ว เราต้องฝากความหวังกับมนุษยชาติไว้กับเอเรน ล้มไททันทุกตัวซะอือ เอเรนไอไอเอเรน <laughs> โอ้ยเขาจะกินหัวกันอยู่แล้วไอ้บ้าเอ้ย โถ่เอ้ยเพื่อนไม่น่าเลย
ごめんなさい。
ขอถังแก๊สนายแล้วกันนะ โอเคครับเราต้องโอ้โห มีตัวอื่นมาอีก โอ้โหโผล่มาเยอะมากเดี๋ยวนะ
散らしてやる。
เออแต่ damage ดาบโคตรมันครับจังหวะนี้เน้นฟันเอาสนุกเลย โอ้โหพัน up damage เพิ่งเคยเห็นตัวเลขแล้วพอใจขนาดนี้มาก่อน โอ้อืมมาครับเสร็จ เสร็จเอาฟันวืด โอเคไม่เป็นไรครับยังถือว่า damage เราใช้ได้ เออ เออ นี่นี่ทำไมมันไม่เป็นไรเลยวะ เออ
邪魔しない。
วู้ เดี๋ยวนะขอเติมแก๊สก่อนทำไมรู้สึกว่ามันเหมือน up มาแล้วก็จริงนะแต่มันเหมือนมัน มันก็พังง่ายเหมือนกันนะอ่ะไม่เป็นไรครับเติมถังแก๊ส เอ้าโอ้โหไปตรงไหนก็มีแต่ศพเพื่อนโถเอ้ยเก็บก่อน แล้วก็เอ้ยเอ้ยตัวนั้นตัวนั้นเข้าใกล้เอเลนเกินไปครับไม่ไม่ดีไม่ดี ไปครับไม่รู้ครับว่าเปลืองไม่เปลืองเราต้องไปก่อนเพื่อเอเรน เอเรน
蹴散らしてやる。
โอเคมันยังไม่เล่นเอเลนนะฮะมาเล่นเพื่อนเราอยู่แล้วก็เสร็จดีครับ เออเสร็จดีครับ เออตาย โถ่เอ้ยไม่น่าเลยเพื่อนเก็บก่อน อือหือนี่ฝีมือแกสินะไอตัวไอตัวประหลาดโอ้ยตัวนี้
かっさばいてやる。
ไปไหนครับไอตัวเล็ก ไปไหนครับเออเรียบร้อยครับล่วง เฮ้ยอ่าไหนๆก็ไหนๆเอาคนมาเพิ่มก่อนมีกำลังรบฮะดีกว่าไม่มีอ้าวเราจะเอาคนนี้ได้ได้คนนู้น เอามาก่อนเอามาก่อน
罠を起動してくる。
โอเคครับอ่ามีสัญญาณควันแล้วครับ
用の装置だけど
อ่าอามินปรากฏตัวแล้วนะครับทางด้านซ้ายบนอือหือ
足止めには使えない。
เราเอาคนอื่นก่อนแล้วกัน เดี๋ยวอามินเป็น quest หลักนะฮะอามินเป็น quest หลักเดี๋ยวรอก่อน quest หลักเราได้นะครับ quest เสริมรอเราไม่ได้ เออโอ้โหดอกเดียวพันสามโคตรมัน
散らして。
เออตัวเล็กก็ไม่เว้นครับตัวเล็กก็ไม่เว้นเรียบร้อยครับ เราได้อ่าแจนมาแล้วนะครับแจนแจนเพื่อนร่วมทางเออ
邪魔しない。
แป๊บนึงนะทำไมแจนไม่มากับเราวะ <laughs> เดี๋ยวเรายังช่วยเรายังไม่ได้เข้าไปหาแจนเหรอ อ๋อแน่เลยเรายังไม่ได้เข้าไปหาแจนนะครับอ่ะไปหาแจนก่อนเดี๋ยวแจนน้อยใจ ไหนแจนนะ แจนโอ้ยไอ้นี่ก็ ห่างกันนิดเดียวก็ไม่ได้ต้องเป๊ะด้วยนะ เออนี่มา แต่เราเพิ่งเคลียร์ให้แจนเสร็จแล้วนะฮะแจนน่าจะมากับเราเลยหรือเปล่า
ミカサ、いいところに。
เออถูกกำลังมากมิคาสะ
一人じゃ手に負えねえ。
ฉันกำลังจะไปหาคนอื่นเหมือนกันแหละแต่ว่าไอ้นี่มันเยอะเหลือเกินไม่เป็นไรครับแจนมามาก็พอแล้ว
助かった。作戦は失敗だったんだ。
ได้แจนมาแล้วนะครับโอเค
ならさっさと撤退しようぜ。
โอ้ เรามีเพื่อนเยอะมากอะ่ะ
一緒に仲間を集めてほしい。
เออฉันต้องการคนอื่นไปช่วยป้องกันเอเรนอ่ะนะ
人手がいる。
มาด้วยกันหน่อยสิ เอเรนเหรอก็ได้เข้าใจแล้ว แจนบอกว่ากูไม่ได้อยากมาปกป้องเอเลนแล้วครับกูอยากมาอยู่กับมึง <laughs> เขาอยากอยู่กับเธอนะมิกาสะแต่ว่าอ่ะโอเคโอเคครับเดี๋ยวเราผ่านทางฮะไปช่วยคอนนี่แล้วก็ตัวอื่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้นี่บ้านบ้านเมืองเขาสร้างกันมาแพงๆ อย่าอย่า
味方が苦戦している。行かないと。
เออ โอ้ไม่ตายด้วยดาบเดียวด้วยโคตรเก่งไม่ใช่โคตรเก่งหรอกฮะโคตรอึด ไม่เป็นไรครับผมอ่าเราไปช่วยไม่ใช่ช่วยดิเขาเรียกว่าอะไรนะไปหาเพื่อนเราก่อน ไอหมอนี่มาโก้ครับมาโก้มาโก้ ไหนมาโก้ มานี่ดิไอตัวเล็กไอตัวเล็กนี่โคตรขนมเลยฮะแบบวันทีเดียวก็ตายอ่ะวันยังไงก็ตาย
演談が出たのにまだ巨人の
เอาเดี๋ยวนะโอเคขาขาไปข้างหนึ่งเมื่อกี้ อือ แก๊สหมดอีกแล้วเติมแก๊สก่อนแก๊สหมดไวมากฮะนี่ขนาดปรับแรงดันแล้วนะเนี่ย
一人では危ない。撤退命令が出たわけじゃないだろ。
แล้วก็ตัวใบดาบอ่ะฮะบัตรปรับด้วยก็ได้
続けるよ。
แล้วก็เดี๋ยวแวะไปเติมของก่อนนะฮะแล้วก็ไปช่วยเพื่อน เดี๋ยวไปเอาไอ้ตรงกลางก่อนไปเอาของจากตรงกลางก่อนนะฮะ
大丈夫。ミカサたちも気をつけて。
ไม่ต้องไปห่วงฉันหรอกดูแลตัวเองเถอะโอ้โหแหม อ่ะเติมของครับเรียบร้อยแล้วก็ เราก็เติมของเดี๋ยวเราไม่ต้องไอ้นี่แล้วฮะเราไม่ต้องหาเพื่อนเพิ่มแล้วเราไอ้นี่ไปเลยไปช่วยเพื่อนน่าจะได้พันธมิตรพอดี โอเคแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับไปหาคนนี่นะครับคนนี่ โอ้ยมันมัน คนนี่ทำไมนายมาอยู่ในตรอกซอกซอยขนาดนี้ล่ะ อุ้ย มานี่ที่ตัวเล็กเออเสร็จครับ โอ้ย
巨人と戦ってるぞ。
คนนี้สู้กับไททันเหรอ เฮ้ยมาช่วยกันหน่อยดิ <laughs> เอาปะโถอุตส่าห์แบบเพื่อนอุตส่าห์แบบคาดหวังนะฮะว่าแบบจะช่วยกัน คนนี้ฉันดีใจจริงๆที่นายปลอดภัยอ่ะ
なら
โอเคโอเคหรือเปล่าเอ่อร่วมสู้กับฉันได้ไหม เออฉันโอเคอยู่แล้ว
ところにいるんだ。
อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเพื่อนไอหน่วยเติมเสบียงเรากำลังโดนเล่นไปทางขวาก่อน
守るため仲間を集めている。なら俺も手伝うぜ。
อุ๊ยโอ้โหตัวนี้ปีนบ้านปีนช่องเขาอีกแล้วเขาบอกว่าบ้านช่องเขาสร้างมาแพงๆอืมตัดแขนเลยครับไม่ให้ปีนแล้ว แล้วก็
救援要請か。待ってろ。
ไม่ต้องเดินด้วยเดินเดินเยอะเราอะเดินเยอะ เออเดินเยอะเดินเยอะเฮ้ยหมั่นไส้อุ๊ยอ่าเอาคนนั้นครับต้องต้องไอคนนี้ยังไงต้องไป <laughs> แอนนี่ครับแอนนี่ ฮึบ โอ้โหไม่ไม่สนแล้วครับของฟันก่อนครับมันเกิน
生きられるのは勝者だけ。
แล้วก็ อืม เออเออโอ้ยมึนมึนแมปมึนแมป อึ๊บไอแอนนี่อยู่ไหนวะ แอนนี่ไปตรงไหนแล้ววะ งง แปดสิบเมตรอ๋อแอนนี่เคลื่อนที่อ้าวตัวตัวเพิ่งรู้ว่าตัวไอแบบนี้มันก็เคลื่อนที่ได้ด้วยเว้ยนึกว่าแบบมันอยู่เฉยๆอย่างเดียว แล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟันฟันพลาดฟันพลาด อือ อือเรียบร้อยครับล่วง ขาหักแล้วฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขาหัก <laughs> อูนี่แหละขาหักไม่ใช่ใคร เขาหลุดโฟกัสอะอยู่แป๊บนึงคอจะเล็งคอ โอ้โหมุมมุมสูงครับมันยากเหลือเกิน ฮู้เปลี่ยนใบดาบครับของหมดง่ายมากเลยอะรู้สึก <laughs> ถังแก๊สอ่ะเท่าไหร่ได้แค่สามอัน แล้วก็อุ้ยหน่วยหน่วยเสบียงเราโดนจู่โจมฮะไปช่วยก่อน หน่วยเสบียงเราแม่งโหนเป็นลิงเลย เออ อ้าวเดี๋ยวนะแอนนี่อยู่ตรงนั้นแล้วทำไมแอนนี่ไม่มากับเราอะ โหแอนนี่ rank A ฮะดูคิดดูแล้วกันแอนนี่ rank A ไหนแอนนี่ เฮ้ยขอได้เอาแอนนี่มาแทนใครดีแทน rank C แอนนี่มาแทน rank C เลย ไม่ต้องคิด
ここに今
เอ่อผมมีไปดาบฝั่งนู้นนะรีบไปหาเพื่อนดีกว่า
一緒に来てほしい。
แล้วก็เดี๋ยวเราอุ๊ยลิโคลิโคลิโคจะหมดขีดแล้ว ลิโคเขตม่วงแล้วครับ ลิโคนี่ไงก็ต้องเอานะฮะเพราะว่าเป็นตัวละครที่น่าจะเก่ง เออไม่เอาของแล้วครับจังหวะนี้ เฮ้ยมันรู้สึกว่าลุมน้องเยอะเกิน ลุมน้องเยอะเกินไปนะลุมน้องเยอะเกินไปนะเอาเหี้ย เออทำไมรู้สึกฟันว่าวจังวะช่วงนี้ฟันกากมาก เออ โหเนี่ยครับฟันกากเกินไป <laughs> ได้ขีดนี่เลย เออ เออ เอ้าแล้วทำไมไปปรับออกเข้าปรับเข้าปรับออกอยู่นั่นน่ะเออ เออ เล็งคอครับเล็งคอไอ้เพื่อนไม่ผู้ช่วยฟันคอหน่อยเหรอ เออ
これから巨人
โอ้แล้วลิโคเสียบแทนเลยครับ <laughs> แหมกำลังจะเปลี่ยนพอดีเอาไม่เป็นไร
この罠が動きを止められる。
ไหนๆก็ไหนๆครับเดี๋ยวเราเคลียร์ไททันรอบๆให้หมดก่อน จะได้ไปหาอามินทีเดียว เอาไอ้ตัวนี้ไม่มีของครับเสร็จโจรอาจจะมันเล็งเราอยู่อ่ะเออ
もう一押し蹴散らして。
เออ แล้วก็โอ๊ยมันมันยากจังว่าทางทิศเนี่ย อือหือรู้สึกว่ามันเล็ง อามินอ้าวมาหาน้องพอดีครับ
エレンはどうなっているんだ。
エレンが暴走して岩を運ぶ前に倒れ
อืมเล็งคอยากมากเล็งคอยากมาก
エレンを守っている。
อือเซฟเหลืออีกตัวครับเหลืออีกตัว
一緒にエレンのところへ行こう。
โหมันเล็งเราอยู่อ่ะอ่าให้พาอามินไปหาเอเรนนะฮะโอ้โห ช่วยกันปั่นสถานการณ์แข่งอะไรขนาดนี้แก๊สหมดพอดีครับโอเคไม่เป็นไรเติมเติมแก๊สก่อนเลย
こんな時に。アルミン、
อามินอยู่ใกล้ๆไว้สิ
私のそばを離れないで。
ก็จริงครับอามินนายกากนายกากนายคนอยู่ข้างๆเรานายอย่าเพิ่งหนีเรา ไม่ใช่หนีก็เลยนะอย่าห่างเรา
狙う。
เออ เรียบร้อยครับขาขาดไอ้ตัวนี้ต่อต่อเนื่อง โอเคครับแล้วก็เอาเฮ้ย มาตรงนี้แต่ว่าอะไรเนี่ยตัวพวกนี้นี่
かっさばいて
เล็งไอ้ตัวจิ๋วครับไอ้ตัวจิ๋วไอ้ตัวจิ๋วแตก ทำไมให้ไม่แตกตัวจิ๋วจิ๋วมาวะเอาเอาเอาหลบเหรอ หลบเหรอเสร็จครับเสร็จ
反応がなかった。
โอเคตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับค่อยๆเดินกันไป
やってみるよ。
เราทำได้แน่
エレンのところへ急がない。
เราต้องไปหาเขา ตอนนี้อามินกำลังเคลื่อนที่ไปนะครับผมแล้วก็ค่อยๆตามเขาไปแล้วกันไม่ต้องคิดเยอะ อ๋อติดติดบ้านกับแม่ <laughs> ตอนนี้อามินอยู่เยื้องหลังเรานะครับแล้วก็อ่ะนั่นไงว่าแล้ว <laughs> คุ้มกัน อ้าวโดนไอ้นั่นโดนกับดักครับอ๋อแต่มันมันไม่ โอ้ล่วง อืมของเยอะของเยอะซะด้วย อือ อือเสร็จครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆรู้สึกได้เลยว่าอยู่ใกล้ๆโอ้ยไอ้นี่ก็บางเหลือเกิน ไหนเอ่ย เนี่ยมันอยู่แถวเนี้ยมันไปไหนวะอ้าวเฮ้ย <laughs> แหม เล็งตั้งนาน นี่ครับจากมุมสูงเสร็จโจร
生きられる勝者だけ。
วู้ โถเอ้ยมีคนตายอีกแล้วแม่ง มีคนค้ามีคนตายนะฮะเราก็จะต้องเอ่อใช้ของต่อจากเขานะครับเป็นเกียรติ
ごめんなさい。
ก็เป็นนักไล่ขอโทษเลยทีเดียวเชียว อามินกำลังจะถึงเป้าหมายแล้วฮะไม่น่ามีอะไรไปขัดลำแล้วมั้ง <laughs> มันจะง่ายไปหรือเปล่าวะ ฮึบ ฮึบ โอเคมาถึง ถึงแล้ว mission success ครับอามินถึงตัวเอเรนเรียบร้อย
僕がエレンをここから出す。
ผมจะพายเอเรนออกมาเอง อ่าอ่าอามินจะปลุกเพื่อนยังไง
同じにかけて
จุดออกของไททันน่ะ
いちメートル横じゅっセンチ。
หนึ่งเมตรต่อสิบเซนหรือเปล่าวะ <laughs> จากคอลงไป
大丈夫。
มันโอเคแน่นอน
避ければ死にはしない。
เขาจะรอดโดยการหลบไปจะอ่า อะไรผมเบี่ยงไปตรงกลางแน่นอน
ちょっと
แต่ว่ามันจะเจ็บหน่อยนะ อือหือแทงครับ เอเรนได้ยินผมไหม ออกมาสิ
お母さんの仇はどうした。
อะไรอะที่ฆ่าคุณแม่ของนายอะ
それに僕たちはいつか
แล้วทำไม
外の世界を探検するんだろ
เราถึงจะออกไปสำรวจโลกภายนอกด้วยกันล่ะ ตอบผมสิ
う。答えてくれ。
เอเรน
壁から一歩出ればそこは地獄の世界なのに、
อีกแค่ ก้าวเดียวน่ะเราก็จะออกจากกำแพง แล้วนะ
どうしてエレンは外の世界に行きたいと思ったの。
ทำไมนายถึงอยากออกไปอยู่โลกดูโลกภายนอกขนาดนั้นล่ะ
どうしてだって。
ทำไมงั้นเหรอ
そんなの
ฉันก็บอกนายไปแล้วนี่ว่าทำไม
俺が
เพราะว่า
この世に生まれたからだ。
ฉันน่ะ เกิดมาบนโลกนี้ไงเล่า มาแล้วครับ โอ้ฉากนี้มันน่าใส่เพลงจริงๆ <laughs> ยกมาแล้วครับผม เอเรน มิกาซา
エレンが勝ったんだ。
เอเรนน่ะชนะแล้ว
あとはエレンを扉まで援護すれば
เราแค่ต้องคุ้มกันเขาไปจนถึงประตู
僕らの勝ちだ。
แล้วก็ชัยชนะจะเป็นของเรา
死せよ。
พวกนายทุกคน
エレンに巨人を
อย่าให้ไททันไปอยู่ใกล้เอเรนเด็ดขาด เอาละครับภารกิจสุดท้ายฮะคุ้มกันเอเรนจากฝูงไททันที่อยู่รอบๆกำแพงเมือง
我々の命と引き換えにしてでも
สละชีวิตซะถ้าจำเป็น
エレンを扉まで守れ。
เราจะให้เอเรนไปถึงที่หมายให้ได้
巨人どもを俺たちに引きつけろ。
ไปครับผมคุ้มกันเอเรนฮะไททันกี่ตัววะน่ะ ยังจะมีคนขอความช่วยเหลืออีกเหรอ โอ้ย โอ้ย ฟันอะไรก็ไม่รู้ อ่าหวังว่าการมาช่วยนายนี่จะเป็นประโยชน์ เฮ้ยใครสักคนมาช่วยฉันหน่อย อืมต้องเสี่ยงเลยนะเนี่ย โหได้สีเงินมาสองอันแล้วฮะแต่ไม่เป็นไร
歴代でも屈指の逸材って噂は本当だな。
โอเคครับแล้วก็ไปช่วยเอเลนก่อนครับเอเลน <laughs> อุตส่าห์มาช่วยเพื่อนแล้วนะเนี่ย ติดไอเนี่ยติดติดตัวอื่น เออ แล้วก็ตอนนี้ไม่มีตัวไหนอยู่ใกล้เอเลนนะครับเราก็ไปเคลียร์ตัวใน map ล้อก่อนเลย โอ้ยติดกำแพงซากเมืองแค่นี้นะ เออ แล้วก็โอเคครับเดี๋ยวกำแพงหน้าเมืองโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ้าวไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่จะวิ่งไปหาเอเรน เสร็จครับเสร็จ โอ้เยอะนะครับหน้ากำแพงเมืองอะเอาจริงๆ เน้นเคลียร์ให้เอเรนก่อน อุ๊ย เออไม่เป็นไรยังได้อยู่ เอเรนใกล้ถึงแล้วครับเราต้องคุ้มกันไปเรื่อยๆ โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงเพิ่งเห็นแก๊สหมดเวรละเติมแก๊สก่อน เติมแก๊สต่อหน้ามันได้เลย เออ เอเรนจะถึงแล้วครับแล้วก็เออหมดพอดีโอ้ จะหมดพอดีแม่งยังจะมาเพิ่มอีกเนาะ อือหือหน้าตาน่าเกลียดมากบอกตรงๆ เฮ้ย แป๊บนึงครับไอตัวใหญ่เดี๋ยวไปเล่นกับแกทีหลังเอาเดี๋ยวเขาไปเล่นกับแกทีหลัง อืมมาแล้วครับผมเปิดอันติ ลุยเพื่อแต่บอสเนี่ยแหละ
僕らでやるしかない。
โอ้เลือดหนามากแต่ไม่กลัวครับอัพไปจ่ามาแล้วเพื่อการนี้โดยเฉพาะเออ เออโอ้โหฟันทีเดียวขาดครับโคตรแรง แล้วก็สุดท้ายครับ หลังคอโอ้โหยังยังกึ่งไม่เข้านิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับด้วยพลังแห่งอ่ามิคาสะนะครับกับใบดาบดอกสุดท้ายเข้าแน่นอนวู้ฮู้
生きられるのは勝者だけ。
โอ้โห บอกเลยครับว่าจังหวะนี้ครับมันต้องอ้าว <laughs> มันกดไม่ทัน
俺たちはみんな
พวกเราเน่ะ
生まれた時から自由だ。
เป็นอิสระ ตั้งแต่วันที่เราเกิดมาแล้ว
それを拒む者が
ไม่ว่าใครจะปฏิเสธมันยังไงก็เหอะ
どれだけ強くても関係ない。戦え。どれだけ世界が恐ろしくても関係ない。
ไม่ว่าโลกใบนี้มันจะน่ากลัวแค่ไหน
どれだけ世界が残酷でも
ไม่ว่าโลกใบนี้มันจะโหดร้ายแค่ไหนก็ตาม สู้ สู้สิ สู้สิ สู้ต่อไป ไปเลยครับผมโอ้โหเอาเท่มาก อือ อืม เรียบร้อยครับภารกิจสำเร็จปิดประตูเมืองได้แล้ว
みんな
ทุกคน
死んだ甲斐が
การเสียสละของพวกนายไม่เสียเปล่าแล้ว
人類が今日
วันนี้
初めて
เป็นครั้งแรก
巨人に勝ったよ。
ที่มนุษยชาติชนะเหล่าไททัน โอ้ย โคตรมันนะ มันเพราะว่าอัพใบดาบมานี่แหละ <laughs> โอ้โห rank S นะครับผม สุดยอดจริงๆ อัพเลเวลเป็นสิบห้าแล้วครับ แล้วก็ตัวละครอัพเป็นเลเวลสามแล้ว อ่าอู้ได้ม้าศึกตัวใหม่ครับ โอ้เจ๋งเลย แล้วก็มิคาสะนะครับ ได้ skill ใหม่มาคือโฟกัสนั่นเอง ก็อ่าเป็น skill ที่อ่าได้มาจากอะไรครับอ่าเพิ่มค่าอะไรวะ Decisive Battle อ๋อ ก็ถือโอเคนะ โอเค โอเค แล้วก็อ่า stack ตรงนี้ครับจำได้ว่าได้เหรียญเงินไปสอง <laughs> เออ โอ้เสียดายอะเสียดายมาก โอเคครับผมก็เอ่อ part นี้ผมบอกตรงๆครับว่าผมขอสั้นๆ part นี้ part เดียวแล้วกันนะครับ เพราะว่าเหนื่อยมากเป็น part ที่ไม่รู้ว่ามันแค่กี่นาทีแต่ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยมากเลยครับ เอาเป็นว่าขอ part นี้จบลงไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไว้กันมาต่อกันใน part หน้านะครับผมถ้าใครชอบคลิปเกมนี้ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยฮะ โอเคแล้ววันนี้นายเกรียนขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย